กดติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์ ให้ Nika-tell ด้วยนะ ไปค่ะ ไปฟังนิยายกัน พันธนาการหัวใจแห่งวิญญาณ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ล้อมรอบด้วยภูเขาสูงชัน และหมอกบางๆ เคลื่อนตัวไปมาอย่างเงียบสงัด บ้านของมินตรา หญิงสาวผู้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ในวันหนึ่งที่เธอพบกับสิ่งประหลาด เมื่อเธอกลับมาจากตลาด ขณะกำลังปิดประตูบ้าน เธอกลับรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่กระจายไปทั่วร่าง เหมือนกับมีใครบางคนยืนอยู่เบื้องหลัง เธอหันกลับไปมองก็พบเพียงความว่างเปล่า คืนนั้น มินตราฝันเห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ใบหน้าของเขาหล่อเหลา แต่แฝงไปด้วยความเศร้าหมอง เขายืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในทุ่งกว้าง สายตาจ้องมองมาที่เธอด้วยความอ้อนวอนราวกับต้องการความช่วยเหลือ โปรดช่วยข้า เสียงนั้นดังขึ้นในห้วงความฝัน ก่อนที่เธอจะสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก หัวใจเต้นระรัว แต่ความรู้สึกภายในกลับบอกเธอว่า ชายคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นวิญญาณที่ถูกพันธนาการอยู่ในโลกใบนี้ด้วยบางสิ่งบางอย่าง วันต่อมา มินตราได้พบกับเอกภพ นักประวัติศาสตร์หนุ่มผู้มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติ เขาเดินทางมายังหมู่บ้านนี้เพื่อตามหาตำนานโบราณที่เชื่อว่า วิญญาณถูกผูกพันไว้กับสถานที่แห่งนี้ เมื่อมินตราเล่าเรื่องความฝันของเธอให้เอกภพฟัง เขาก็สนใจและเชื่อว่าวิญญาณที่เธอเห็นอาจเกี่ยวข้องกับตำนานที่เขาตามหา ทั้งสองเริ่มสำรวจทุ่งกว้างในความฝันของมินตรา และพบว่ามีต้นไม้ใหญ่ตั้งอยู่จริงๆ แต่ต้นไม้นั้นกลับมีหลุมศพเก่าแก่ที่ไม่เคยมีใครร่วงรู้มาก่อน ในขณะที่พวกเขาขุดค้นหาเบาะแส พวกเขากลับได้พบกับสิ่งที่น่ากลัว นั่นคือกุญแจที่ถูกฝังอยู่ใกล้ๆกับหลุมศพ ซึ่งเป็นกุญแจที่อาจปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกพันธนาการไว้ ยิ่งค้นลึกลงไป พวกเขาก็ยิ่งพบว่า ชายหนุ่มในฝันของมินตรา เป็นบุตรชายของเจ้าของคฤหาสน์เก่าแก่ในหมู่บ้านนี้ ซึ่งเสียชีวิตอย่างลึกลับเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ถูกขังอยู่ในโลกแห่งวิญญาณ เพราะความแค้นและคำสาปที่ครอบครัวเขาได้ทำไว้ คืนหนึ่ง มินตราและเอกภพกลับมายังต้นไม้ใหญ่พร้อมกุญแจ ในขณะที่พวกเขากำลังจะปลดปล่อยพันธนาการวิญญาณนั่น เสียงของวิญญาณชายหนุ่มก็ดังขึ้นอีกครั้ง ข้าจะได้รับอิสรภาพจริงหรอ เสียงนั่นดังขึ้นด้วยความหวัง แต่กลับมีความหวาดกลัวแฝงอยู่ มินตราจึงได้รู้ว่าการปลดปล่อยวิญญาณนี้อาจนำมาซึ่งผลร้ายที่ไม่คาดคิด เธอต้องตัดสินใจว่าจะปลดปล่อยวิญญาณนี้ให้เป็นอิสระ หรือปล่อยให้เขาติดอยู่ในพันธนาการต่อไป แต่ก่อนที่เธอจะตัดสินใจ กลับมีเงามืดของวิญญาณอีกตนปรากฏขึ้น เป็นวิญญาณของหญิงสาวผู้เคยรักชายหนุ่มคนนั้นอย่างสุดหัวใจ เธอเป็นผู้ก่อคำสาปนี้ขึ้น เพราะความรักที่ไม่สมหวัง และความแค้นที่ถูกทรยศ อย่าได้ปลดปล่อยเขา เขาต้องอยู่กับข้าไปตลอดกาล เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด วิญญาณทั้งสองต่างต้องการสิ่งที่ตรงกันข้าม การตัดสินใจของมินตราในครั้งนี้ จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของทั้งสองวิญญาณ และชีวิตของเธอเองก็อาจต้องจบลงพร้อมกับการเลือกของเธอ เธอจะทำอย่างไรต่อไป มินตราหยุดนิ่ง ใจเต้นแรงเมื่อพบกับวิญญาณหญิงที่เต็มไปด้วยความแค้น เงาของหญิงสาวนั่นลอยอยู่เบื้องหน้า พร้อมเสียงเรียกร้องที่สะท้อนกลับไปมาในความมืด เอกภพที่ยืนอยู่ข้างๆ จับมือลงบนไหล่ของมินตราเบาๆ เพื่อให้เธอสงบลง แต่ทั้งคู่รู้ดีว่า เวลานี้เป็นเวลาสำคัญที่ต้องตัดสินใจ อย่าฟังเธอ ข้าเพียงต้องการความสงบ และข้าสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายใครอีก วิญญาณชายหนุ่มเอ่ยขึ้น น้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยความอ้อนวอนและความทุกข์ทรมาน มินตรามองไปที่ใบหน้าเศร้าของเขา มันทำให้เธอรู้สึกเห็นใจ แต่ในขณะเดียวกัน ความหวาดกลัวก็คืบคลานเข้ามาเมื่อเธอมองวิญญาณหญิงคนนั้น ที่ยืนอยู่ด้วยความโกรธแค้น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความแค้นและโศกเศร้า เจ้าไม่มีสิทธิ์จะปลดปล่อยเขา ข้ารักเขา ข้าทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขา แต่สุดท้ายเขากลับทิ้งข้าไปเพื่อหญิงอื่น วิญญาณหญิงสาวกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นไหว ผสมผสานไปด้วยความแค้นและความเสียใจที่ไม่สามารถลบเลือนได้ มินตราเริ่มตระหนักว่าการตัดสินใจครั้งนี้มีผลกระทบมากกว่าที่คิด ไม่เพียงแต่ต้องปลดปล่อยวิญญาณ แต่ยังต้องเผชิญกับความจริงที่เกี่ยวกับความรัก ความแค้น และความผิดพลาดในอดีตที่ผูกพันวิญญาณทั้งสองไว้ ข้าควรทำอย่างไร มินตาหันไปถามเอกภพด้วยความสับสน เอกภพเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบ บางครั้งการปลดปล่อยวิญญาณ ไม่ใช่แค่การปลดพันธนาการทางกายภาพ แต่เป็นการให้อภัยและปลดปล่อยหัวใจที่เต็มไปด้วยความแค้น ขึ้นอยู่กับเจ้าว่าเจ้าอยากจะจบอย่างไร ความรักหรือความแค้นกันแน่ที่จะมีอำนาจเหนือการตัดสินใจของเจ้า คำพูดของเอกภพกระทบจิตใจของมินตาอย่างหนัก เธอมองไปที่กุญแจในมือ มันคือกุญแจที่สามารถปลดปล่อยวิญญาณของชายหนุ่มได้ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจปลุกความโกรธแค้นของวิญญาณหญิงที่ถูกทรยศ มินตราลังเล เธอรู้ว่าเธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่เพื่อวิญญาณเหล่านี้ แต่เพื่อสันติสุขของตัวเองด้วย เธอสูดลมหายใจลึก แล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ ความแค้นไม่ควรเป็นสิ่งที่จะมาพันธนาการหัวใจของใคร ข้าจะปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระ แต่ทันทีที่เธอเอ่ยจบ วิญญาณหญิงก็กรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง ไม่ ข้าจะไม่ยอม เขาต้องอยู่กับข้าตลอดไป เงาของหญิงสาวพุ่งเข้ามาหามินตราอย่างรวดเร็ว ราวกับจะฉุดเธอเข้าไปไว้ในห้วงของความมืด ทันใดนั้นเอง เอกภพคว้าแขนของมินตรา และดึงเธอถอยกลับมา ทว่าเขากลับถูกวิญญาณหญิงผลักกระเด็นให้กระแทกกับต้นไม้ใหญ่จนสลบไป มินตราตกใจสุดขีด เธอพยายามตะโกนเรียกเอกภพ แต่ไม่มีการตอบสนอง วิญญาณหญิงยังคงพุ่งเข้าหาเธอด้วยความโกรธแค้น ในวินาทีที่ดูเหมือนจะไม่มีทางหนี มินตารวบรวมความกล้า ยกกุญแจขึ้นแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ข้าขอปลดปล่อยทุกวิญญาณที่ถูกพันธนาการด้วยความแค้น ขอให้ทั้งสองได้รับอิสรภาพ ทันทีที่มินตราเสียบกุญแจลงไปในดินเบื้องหน้าหลุมศพ แสงสีขาวสว่างจ้าออกมาจากต้นไม้ ส่องสว่างไปทั่วบริเวณ วิญญาณชายหนุ่มค่อยๆเลือนหายไปในแสงนั่น พร้อมกับเสียงขอบคุณที่เบาๆ แต่แฝงไปด้วยความสุขที่ถูกปลดปล่อย ส่วนวิญญาณหญิง แม้จะเต็มไปด้วยความโกรธ แต่เมื่อเห็นชายที่เธอรักค่อยๆเลือนหายไป เธอก็หยุดนิ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เขาจากข้าไปแล้ว เสียงกระซิบเบาๆของเธอดังขึ้นก่อนที่เธอจะค่อยๆสลายหายไปตามชายหนุ่ม ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน หลังจากเหตุการณ์นั้น มินตราช่วยเอกภพลุกขึ้น และทั้งคู่ก็ยืนมองต้นไม้ใหญ่ที่กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง มินตรารู้สึกโล่งใจ แม้จะเศร้าที่ต้องปลดปล่อยวิญญาณทั้งสอง แต่เธอรู้ว่าทั้งคู่ได้พบกับสันติสุขแล้ว เอกภพหันมามองมินตราและยิ้ม เจ้าทำได้ดีมาก ข้าคิดว่าทั้งสองคงขอบคุณเจ้าอยู่ที่ไหนสักแห่ง มินตราพยักหน้าและมองไปที่ทุ่งกว้างตรงหน้า แม้วันนี้จะเป็นวันที่ยากลำบาก แต่เธอรู้ว่าหัวใจของเธอได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความรัก การให้อภัย และการปลดปล่อย มินตรายืนนิ่ง หายใจลึกๆ ขณะที่แสงสว่างจากต้นไม้ใหญ่ค่อยๆเลือนหายไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบ เอกภพลุกขึ้นอย่างช้าๆ เขาจับมือลงบนไหล่ของมินตราเบาๆ ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พวกเขาไปสู่ที่ที่ควรอยู่แล้ว จะไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไป มินตราหันมามองเอกภพ น้ำตาที่คลออยู่ในดวงตาของเธอไหลรินออกมา เธอไม่รู้ว่าเพราะความโล่งใจหรือเพราะความเศร้าจากการที่ต้องปลดปล่อยวิญญาณที่เธอรู้สึกผูกพันกันในเวลาสั้นๆ แต่เธอรู้ว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ข้าหวังว่าพวกเขาจะได้พบกับสันติสุขในที่สุด มินตราพูดเบาๆ สายตายังคงจับจ้องไปยังต้นไม้ใหญ่ที่เงียบงัน เหมือนกับทุกสิ่งได้กลับคืนสู่สภาพเดิม ข้าคิดว่าพวกเขาได้รับสิ่งนั้นแล้ว เอกภพตอบ น้ำเสียงของเขาเปี่ยมด้วยความมั่นใจ หลังจากนั้นทั้งสองจึงเดินทางกลับบ้านพร้อมกัน ท้องฟ้าที่เคยครึ้มหมอกกลับสว่าง แสงอาทิตย์สาดส่องผ่านภูเขาอย่างอ่อนโยนราวกับเป็นสัญญาณว่าทุกอย่างได้จบลงแล้ว เมื่อกลับถึงบ้าน มินตราและเอกภพต่างนั่งลงด้วยความเหนื่อยล้า แต่ในใจกลับรู้สึกสงบ ในคืนนั้น มินตรานั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าที่ประดับด้วยดวงดาว เธอไม่ฝันเห็นชายหนุ่มคนนั้นอีกแล้ว มีเพียงความเงียบสงบที่โอบล้อมตัวเธอ มันเป็นสัญญาณว่าเขาได้ไปสู่ที่แห่งความสงบอย่างแท้จริง หลายวันผ่านไป มินตราและเอกภพยังคงใช้ชีวิตในหมู่บ้านเล็กๆนั่นด้วยความสงบสุข เอกภพได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของพื้นที่นี้ต่อไป และมินตราก็รู้สึกว่าหัวใจของเธอเบาขึ้น ทุกอย่างที่ผ่านพ้นไปแล้ว ความลึกลับที่เคยหลอกหลอนเธอได้ถูกปลดปล่อยไปพร้อมกับวิญญาณของชายหนุ่มและหญิงสาว แต่แม้ทุกอย่างจะจบลง เธอก็ยังไม่ลืมสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ ความรักและความแค้นอาจพันธนาการวิญญาณ แต่สุดท้ายแล้ว การให้อภัยและการปล่อยวางคือสิ่งที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสุขสงบ